สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการแข่งขันนะฮะในบ่อปูนอีกแล้วนะฮะก็เป็นบ่อเชียงรายฟิชชิ่งโดมนะครับของนาเวฟนะ แมตช์นี้เป็นแมตช์ night นะฮะ night fishing นะก็ตอนนี้ก็ประมาณ5โมงเย็นแล้วนะครับบ่อนี้จะเริ่มแข่งตอน6โมงเย็นนะจนถึง3ทุ่มนะครับวันนี้นะ3ชั่วโมงนะครับ ก็วันนี้เล่นกันที่ปลาน้ำหนัก 3.9 ขีดนะครับก็เกือบ4 ขีดนะครับก็วันนี้ เป็นแมตช์แก้คันนะครับจำนวน 14 สายเบ็ดนะครับก็ถือว่านั่งหลวมๆเลยนะครับก็นั่งฝั่งละ 7 นะปกติบ่อนี้นี่ถ้าเต็มจำนวนก็ 20 ท่านนะครับวันนี้จัด 14 ท่านนะฮะ14 สายเบ็ดนะครับในเงินรางวัลนะฮะหัว 5,000 บาทนะครับเป็นแมตช์เล็กๆนะฮะเป็นแมตช์ night fishing นะครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชม ชุดสายหน้าที่ผมใช้ในการแข่งขันวันนี้นะฮะแล้วก็สูตรเหยื่อนะฮะที่ใช้นะครับโอเคนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูเซตอุปกรณ์กันนะครับก็วันนี้นะฮะจำกัดระยะคันที่1.80 เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นคันระยะสั้นนะครับเพราะว่าบ่อเนี้ยน้ำลึกประมาณ1.20 เมตรนะครับน้ำลึกประมาณ1.20 เมตรนะส่วนชุดสายหน้าที่ผมใช้ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะการตกแบบไร้สารตะกั่วนะครับก็คือจะไม่มีชุดตะกั่วชุดลูกหมุนในสายเลยนะครับก็จะเป็นสายโดดๆนะฮะจากปลายคันนะมาเป็นตัวตะขอเลยนะครับก็วิธีการขึ้นชุดสายหน้าก็ง่ายๆฮะสายจากปลายคัน stop line ตัวบน2ตัวนะฮะ2ตัวเนี่ยคือผมจะ mark ไว้2จุดนะจุดหนึ่งเนี่ยจะ mark เป็นแบบไร้สาร balance แตะนะครับอีกจุดหนึ่งเนี่ยผมจะ mark เป็นรอยนะ เป็นรอยกลางน้ำนะฮะประมาณ60เซนนะเพราะว่าปลาบ่อปูนเนี่ยมันจะมีทั้งปลากลางน้ำและปลาที่อยู่พื้นนะครับพื้นบ่อนะก็จะเซต2อย่างนะฮะคือผมจะ ชั่งทุ่นให้เป็นลักษณะไร้สาร balance แตะก่อนนะครับเสร็จปุ๊บก็จะ ทิ้ง stop line ตัวบนไว้นะฮะให้เป็นไร้สาร balance แตะนะเป็น balance แตะนะแล้วก็ตัวเนี้ย ผมก็จะลูดลงมาหาปลากลางน้ำนะฮะแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆฮะจน เจอตัวปลานะฮะถ้าปลามันไม่กินผมก็จะลูด stop line ขึ้นไปตกเป็น ไร้สาร balance แตะนะฮะลักษณะก็เป็นอย่างนี้ฮะตกแบบ2อย่างนะตกแบบกลางน้ำกับตกแบบตกพื้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Stop line ตัวล่าง2ตัวนะเอาไว้ล็อกตัวทุ่นนะไม่ให้มันเคลื่อนเวลาเราวัดแรงๆนะครับ ชุดสายหน้าก็จะไม่มีตะกั่วไม่มีลูกหมุนนะฮะก็จะมาเป็นตัวตะขอเลยนะฮะ วันนี้ใช้ตัวตะขอ BKK นะเบานะฮะเป็นตะขอเบานะเบอร์ 0.8 นะครับ เล็กหน่อยนะครับ บีบเงี่ยงออกนะครับ เพราะว่าปลาบ่อปูนเนี่ยมันไม่ต้องปล่อยสาย safe ไม่ต้องล้างอะไรอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ลดการเจ็บของปลาด้วยนะครับ บีบเงี่ยงออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเซตชุดสายหน้านะครับ ส่วนอาหารที่ใช้ในวันนี้ก็ตัวเดิมนะไฮเกต9951 เทอร์โบนะของเชียงรายฟิชชิ่งนะของนาเวฟนะวันนี้จำกัด เหยื่อคนละ 1.5 ขีดนะครับที่บอกก็จำกัดเหยื่อที่ 1.5 ขีดนะครับส่วนตัวผงใยไม่ให้ใช้นะครับวันนี้ไม่ให้ใช้นะ ผมจะผสมอาหารตัวนี้ให้เป็น ผงนิ่มๆนะฮะจับจีบนะฮะเวลาเราตกลอยเนี่ย อาหารเราจับจีบปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆแตกตัวจนเหลือเม็ดเล็กๆนะฮะปลามันก็จะขึ้นมาฮุบกินเหยื่อเองนะครับและที่สำคัญวันนี้ก็เหมือนเดิมครับชิปเหนือเมฆนะนี่ ผมกำลังจะนำมาวางจำหน่ายนะชิปเหนือเมฆก็ใส่นิดนึงฮะวันนี้นะฮะจำกัดเหยื่อให้นักกีฬาคนละ 1.5 ขีดนะฮะก็คือถุงเล็กนิดเดียวผมก็จะใส่ชิปเหนือเมฆ นิดเดียวฮะก้อนนิดเดียว เพื่อสร้างความแตกต่างให้เหยื่อนะครับในการแข่งขันนะเพราะว่าวันนี้คนใช้เทอร์โบค่อนข้างเยอะนะครับเราใส่ชิปเข้านิดนึงเพื่อสร้างความแตกต่างนะเพื่อเรียกฝูงปลาให้เข้าเหยื่อได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะฮะหรือจะเป็นเหมือนแมตช์ที่แล้วฮะช่างจังตังไม่เอานะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เข้าที่หมายแล้วครับเดี๋ยวหาระดับน้ำความลึกก่อนนะจะหาเป็นไร้สาร balance แตกก่อนนะครับ ลูก stop line โอเคครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่า
4 3 2 1 0โอเคครับลงไปได้ครับ ดีครับ
อย่าไปไว้ใจบอเนี่ยนะ
ใจเย็นนะ ต่อไปเดี๋ยวจับนะเอาแรกขอ ขอโทษครับลุงตุ๋ยขอโทษจริงๆเนี่ย ขอโทษครับ
ตัวสุดท้ายลุงตุ๋ยรู้ไหมครับ
โดนจะได้กระโดน
จะอยู่หรือจะไป
โดน โดน ไป ไอ้
032นะครับ
29อีก
0329นะครับ
โอ้ยตุ๋ยกิ๊กเดียวอะไรโดนอยู่
น้องตาต้ามิกกี้ใช้สวยนะตัวนี้นะดูนะผู้นำดู
ลงกระทะงามเหมือนนี่เหรอ
10 นาทีแรก10 นาทีแรก น้องแต่ชั่วโมงต่อไปนะจำไซส์ดีๆจำไซส์ดีๆตอนนี้เข้าท่าอยู่
ใช่แล้ว ถูกที่ถูกเวลา2 9
3 1ตัวป่ะ สวยนะผู้นำดูนะ033ครับ ดูนะดูนะตั้มลงหลวงหนึ่งตัวป่ะ ไปหลักดูนะไปหลักไปหลักดูนะ
ลุ้นปลาไซส์หลักนะครับ เหนือเมฆฟิชชิ่ง
ดูนะ032โจแจ็คเบอร์14นะครับขึ้นมานำนะครับเหลืออีกประมาณ10 กว่านาทีนะ19 นาที ไปใหญ่ดูนะพี่นายคุณนำไปใหญ่ดูตัวนี้ ไม่ทันนะศูนย์ อันนี้นะ02
1 ตัว 1 2 3 3 3 3 ยอดครับ ผมวันนี้นะฮะกับป๋านายไปเอกสารนะเฮ้ยก็ถือว่ารอดตัวไปนะฮะเดี๋ยววันเสาร์นี้เรามีแมตช์สวายนะพี่นายเนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แมตช์สวายนะฮะที่บ่อตกปลาแม่คำฟิชชิ่งสปอตนะครับสำหรับวันนี้นะฮะกับบ่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งโดมผมกับป๋านายก็ถือว่ารอดตัวนะจ๊ะนี่นะฮะผลงานวันนี้นะฮะก็ถือว่ารอดตัวนะฮะกับการตก night match นะที่บ่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งโดมนะครับก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับก็ ยังไงนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ